หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง 5 ตารางวา ห่วย มันบ่แม่น 5 ตารางวานี่ 5 เฮกตาร์ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสบายสุขุสุขคนจะสวัสดียามบ่ายยามสายยามสวยนะคะ พี่น้องค่ะ แดด แดด แดดโพด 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 แดดแตง แดดโพด แดดเอาเหลือแดดกะแดดโพด แดดโพด พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนมันนะคะ บ่ได้อยู่ไสก็อยู่แต่กับสวนมันสำปะหลังนี่แหละค่ะ พี่น้องเบิ่งในแดด สับปะแดดแท้นี้ แดดอีหลีอะหรอ ก็สิมาถางหญ้ามันแล้วก็มาตัดหุ่นต้นไม้ที่มันขึ้นพี่น้อง มันก็อายุหาก็ได้เดือนปลาย เดือนหนึ่งก็ประมาณ 20 วันนะคะ ก็มาถางหญ้านะคะ สามคนนะคะ บ่าวปีศาแล้วก็แม่น้องตี้นะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศสวนมัน สวนมันปีนี้กับต้นไม้ก็สิยังหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดปีแรก ปีหน้าเฮาก็สิเฮ็ดให้มันแปนเอิดเติดเลย ให้มันแปนจนสุดกันเลยค่ะ แล้วก็สิงาม ก็สิเป็นสวนงามนะคะ ปีหน้าก็สิเฮ็ดเป็นแปนเบิดที่เบิดแดนแหละจ้ะพี่น้องค่ะ สิเฮ็ดให้เป็นแปนฮอบเบิดนี่แหละค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดคอกหมูใส่พร้อมค่ะ เลี้ยงหมูแล้วก็เอาขี้หมูมาใส่มันค่ะ บ่ต้องซื้อปุ๋ย ขี้หมูก็เลี้ยงมาแล้วก็เอาขี้มาอัดไว้ อัดตากแดดไว้ให้มันแห้งพี่น้อง แล้วก็มาปลูกมันประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะพัฒนาเกษตรกิจ เกษตรพอเพียงตลอดไปนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ปีละก้าวนะคะ ตามคุณทรัพย์ของเราเองจ้ะพี่น้องค่ะ ก็สิบ่ได้ไปทำงานกว้างงานไกลแหละ อยู่กับบ้านแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปเลยพี่น้องเอ้ย พัฒนาไปทีละก้าว พออยู่ได้ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินในครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็บ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้อง อยู่กันห้าคนจ้า มาหาถางหญ้าพี่น้องเอ้ย มันก็ฮักก็ขึ้น มันอายุยังบ่ได้ฮอด 2 เดือน เดือนปลายพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์อีแหล่โสตายนะคะ พันธุ์อีแหล่พี่น้อง ยอดก็สี ก้านก็สีแดงๆ พันธุ์อีแหล่เนาะ ก้านมันสีแดง
แดดก็ฮ้อนๆ พี่น้อง
แม่น แดดแฮงเลย แดดแบบนี้แล้วถางหญ้า หญ้ามันจึงตาย ก้านแดงอีแหล่ มันอีแหล่เนาะ
หญ้าสิตาย
มุมนู่นก็สิเป็นห้วยบง ฮะ
หญ้าสิตาย คนก็สิตาย
<laughs> แดดโพดแดดโพแดดบักโมแดดบักแตง โอ้ย ครึ้มมาแล้วบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง สวนมันปีนี้ก็สิบ่แปนหูแปนตา เพราะเฮ็ดปีแรก รากไม้ก็ยังสิยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าก็อาจสิดูดีกว่านี้นะคะ ก็สิตัดต้นให้มันเป็นสวนมันนะคะ ชีวิตชาวไร่ชาวนานะคะพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นละกะเทยบ้านนอก กลางเว็นก็ออกละเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สิละค่ะชีวิต คนเฮาเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นรนกันต่อไปค่ะ สู้เพื่ออนาคตของลูกหลานและอนาคตของตัวเองด้วยนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คันบ่เฮ็ดก็บ่มีอยู่มีกินนะคะพี่น้องค่ะ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะคะพี่น้อง นี่มันเฮาก็กำลังงามค่ะ เฮามาถางหญ้าไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ต้องปล่อยมันขึ้นหลาย ขึ้นหลายมันสิเมื่อยถาง สับไปทีละหน่อยไปนำพี่น้อง ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ค่ะ หายใจถิ่มก็บ่มีความหมายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
เสียหญ้ามันพี่น้อง
เออ เฮ็ดการเฮ็ดงานไปเรื่อยๆ ของเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ
แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ส่วนนางก็เสียหญ้าข้างเดียวค่ะ อีกข้างหนึ่งยังพิการอยู่ค่ะ ใช้แรงงานหลายบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันสิบ่เซา
ตายก็มีเนาะ
ตายก็ถอดออกโลด แต่ได้ตายนะ เออ มันก็ห่างอยู่เป็นหยังเด้อ มันบ่ติด แต่ก็ส่วนหน่อย ลงตา ตาลงบางคนก็ได้ ฟ้าวหลายลงเอาตาลง มัน 1 เดือนกับ 20 วันนะคะพี่น้องค่ะ นี่อีแหล่ก้างสีแดงๆ นี่ แต่กับบ่อนน้อยก็น้อย บ่อนงามก็งามได กัดซ้ำนี่ก็ถือว่างาม เพราะเฮาบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง นางว่าภาวนามาว่าเนี่ยให้ฝนตกแฮง นางอยากใส่ปุ๋ยนะคะ แต่เขามัน 2 เดือนแล้วจังใส่ปุ๋ย แต่ก็ประมาณนี้ก็สิใส่ได้คือกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง แต่ฝนกาภาวนาให้ตกทั้งพีแฮงก็บ่ตกให้ละ ขลาดไปตกบ่อนเขาบ่อยากให้ตกพวกพี่น้อง จังแม่นซาดเอาฝน
เกี่ยวข้าวนาแซงบ่ฝนตก
เออ ไปตกห้ำข้าวนาแซงเขาเจ้านั่น เจ้าเขาบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ แล่นข้าวหนีน้ำ แต่ฝนตกเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าได้โอเคอยู่ เฮ็ดให้ดินชุ่มหลายอยู่ ก็บ่แฮงแต่ก็ยังเฮ็ดให้ดินชุ่มอยู่ ก็มันก็สิมีแฮงขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สวนมันอยู่นี่ก็สิมีประมาณอยู่ 4 ไร่เด้อค่ะ รวมลงไปข้างล่างอีก เบิดทั้งมวลอยู่ในบ่อนนี้ก็ประมาณ 2 ถึง 3 เฮกตาร์ได้แหละพี่น้อง ประมาณนั้นแหละค่ะ 2 เฮกตาร์ 3 เฮกตาร์ได้เลยค่ะ
พี่น้อง
จากมาก็เพื่อห่างยาว
เจ๊พอลาวก็
สาวราว คิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฝั่งไทย
แขนเดียวพี่น้อง
ผู้บ่าวฝั่งไทยเด้ คิดฮอด FC เด้จ้าพี่น้องค่ะ มาเสียหญ้าซอยนางเนี่ยค่ะ สงสารนางแขนเดียวเนี่ยค่ะ
คิดฮอดบ่าวอีคิวบ่
สบายดีค่ะพี่น้อง จักจะคิดฮอดผู้ใดผู้บ่าวก็บ่มี ฮอด FC ฝั่งไทยพุ้นแหละ มาถางหญ้าซอยนางเนี่ยค่ะ มีแต่ต้นไม้ดอกหญ้า มีดอกดอกเอ้ย หุ่นต้นไม้นะ แบบที่ว่ารถมันไถทับลงไปแล้วก็ฮากมันก็ขึ้นมาใหม่
แม่นพี่น้อง เอาขึ้น
ปีหน้าแล้วจังสิบ่มี ปีนี้มันไอ้นี่ ปีนี้มันปีแรกเนาะ เครือไม้ก็สิหลายเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง ต้นถม มันถมมัน มันก็บ่ขึ้นเดี๋ยวนี้ เครือไม้ก็
แดดก็ฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ
คือบ่ฮ้อนเถอะพี่น้อง ทางไทยก็ฮ้อนอยู่บ่พี่น้อง
อ้าว ลมน่ะบ่มีจักเม็ด
เขาฝนตกแฮงอยู่ว่าสิเอาเห็ดปวกสิออกเนาะ
แม่นเลย
อันนี้
เห็ดออกเฟซ เห็ดปวกบ่ออกนะ คนละปวกบ่แม่นฤดูมัน บ่แม่นยามมัน
ออกหั่นแหละ บ้านอื่นยังออก มีแต่บ้านเฮาเลยบ่ออก
มีเครือนี่มันเกิดใหญ่ไว
บ้านดงก็ออกเขาว่าเห็ดปวกนะ
ดงเฮานี่นะ
บ้านดงอันนี้แหละ
ดงเฮานี่ ดอกไม้นะ
ออกได้สุดก่อนนั่นน่ะ สุดบ่อนเฮ็ดดินเฮ็ดดอนออก บ้านเขาเห็ดปวกออกเขาว่า
บ้านเฮาคือบ่ออกซะ ใส่อ้ายไปเก็บเครือส้มรม ใส่ผ้าดอนกลมไปของเราดีเจ้า เห็นเด้มันตกว่ามันกระซุ่มหลายเติบอยู่ดินไงนะพี่น้อง แต่อยากให้มันตกแห้งๆ ให้ดินจะเปียกกว่านี้นะ สิใส่ปุ๋ย เพราะว่าเบิ่งมัน มันเป็นตาสิขึ้นช้าอยู่นี่
ดินก็บ่อยากงามเนาะพี่น้อง
แม่น ดินบ่อยากงามเลย ดินมันออกสีเหลืองๆ อะเด้ สักว่าสู่ดินนั่นบ่ได้ซ้ำจักเด้นะ ดินแคมทางน่ะทรายล้วน อันนี้นะทรายผสมดาก
จักได้ ถ้าเบิ่งหัวมันพี่น้อง
จะได้ผลผลิตดีก็บ่จัก เฮาก็บ่ไปดูถูกมันเนาะ อีแหล่ซ้ำ
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นเป็นหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
การแดด
งามบ่งามก็ได้
เอาก็บำรุง บำรุงสิซ้ำบำรุงได้แหละพี่น้อง
ตาโตเลยนี่นะ
ซ้ำกำลังศรัทธา
ว่าตาโตได้นี่นะ
ขาวๆ นี่ ส่วนอีแหล่มันสีแดงเลยดีกว่า แดงงามๆ ยอดแหล่ มันก็หลายสายพันธุ์พี่น้องเอ้ย อยู่ในสวนของนางนี่มันเด้อ ไอ้พวงเพชรนางก็สั่งมาได้สี่คู่
ออกงามอยู่บ่
ออกคือยอดแหล่เด้
เออ
ยอดสีแหล่ๆ เด้
จะว่าอีแหล่บ่จักเอิ้นบ่คือกันบ่จัก
อ๋อ อีแหล่เขาเอิ้นอีแหล่คือกันอยู่เพิ่นกัน
บ่
อีเหลืองเอิ้นอีเหลืองคือกัน แล้วก็มีห้วยบง ห้วยบงก็ได้หลายเติบ แล้วก็มีนี่แหละอีแหล่นี่แหละพี่น้อง แล้วก็มีไอ้พันธุ์เกษตร ตาโตเอิ้นพันธุ์เกษตร แล้วก็เต่างอย เต่างอยก็มาจากบ้านในนักแตงเพิ่นพู้นแหละค่ะ พันธุ์เต่างอย ถ้าเบิ่งมันสิเป็นอะไร เต่างอย สิงอยคือเต่าบ่คะ
<laughs>
เพิ่นว่าหัวน่ะเป็นหวีเป็นหวีงอยขึ้นอยู่เทิงพี้ค่ะ
หัวบ่ยาวเลยพี่น้อง แน่ อยากเข้ากล้องนำเด้อ
เข้ากล้องบ่ เอาพี่นุ้ย เอาพี่นุ้ย
อยากเข้ากล้องได้อีนุ้ย
เข้ากล้อง บัดนี้ แล้วก็สิมีพันธุ์หยังวะ
ยังเมื่อยบ่ ไปเฮ็ดหยังมาเมื่อย เฮ็ดเวียกบ่
เมื่อยแหลน นางนุ้ยเพิ่นเมื่อยแหลนพี่น้อง
ใช่แต่ผู้เจ้าน่ะคือบ่มา บ่าวกีตาร์อยู่ไส
อยู่ฮ่มพุ้น
เพิ่นบ่มานำพี่น้อง มันฮ้อนแดด
ที่จริงเนาะ ปีหน้าเฮาพอถางแปนเบิดนี่ละ เฮาก็จูดแปนเบิดละ ต้นไม้แปนละให้มัน
พี่น้อง สวนกันนะ
ก็สิเป็นตาอยู่แล้วบัดนี้
อ้าว ทางนั้นไผอันนั้นน่ะ
ทำไมก็ตัดต้นไม้
ไผพี่น้อง
เปลี่ยน เปลี่ยน ตัดลงในเครือนะ
บ่าวปีชาเพิ่นบ่ฮ้อนแอ้
อีดุยไปลกมันถิ่ม หักเบิด
นุ้ย
มึงเอ้ย สองลำ เวียกบ่เฮ็ด ไปหาหักมันนางงามเพิ่น เออ
เพิ่นเห็นจิรอบ่จักพี่น้อง เพิ่นเห็นจิโป่งพี่น้องเอ้ย มาหน่อย
เวียกบ่เฮ็ดไปหาถอนมัน แดดโพดแดดโพ แต่หญ้าบ่หลายดอกพี่น้อง มันมีแต่ต้นไม้อันนี้แหละ ทุ่นต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันมีฮากไม้ ว่าฮากไม้ก็ยังหลายเนาะ เฮ็ดปีแรกคือว่าแหละ ก็เลยมาตัดไว้ จักหน่อยก็ คันเฮาปะให้หญ้าขึ้นบัดเดียวมันหลาย เฮาก็สิเมื่อยพี่น้อง อันนี้สับไปเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยก็เบิดไปนำ ดีกว่านั่งนอนหายใจถิ่มอยู่เฮือนซื่อๆนะคะ พี่น้องค่ะ แต่พวกนางบ่ได้หายใจถิ่ม เวียกนะเฮ็ดนำก็บ่ทัน จักหลายอย่างที่ค้างคาไว้
ฮั้วก็ยังบ่ได้
ฮั้วก็บ่ทันได้เฮ็ด ฮาวลักฮั้วก็บ่ทันได้ตัด สิตัดมื้อใดก็เฮ็ดนั่นก็ก็แก๊กๆแล้วก็แล้ว สวนของว่าใส่มันแปนเบิดก็ยังแปนบ่เบิดอยู่ค่ะ เลยแปนมุมเดียวอยู่ค่ะ จนมันสิเกิดขึ้นมาเป็นป่าใหม่แหละค่ะ
เฮ็ดหยังตืดๆอยู่
หลายเวียกนะพี่น้องเอ้ย บ่อึด แต่เอาสวนมันนี่ก็เพื่อสิแล้วว่าเฮ็ดกันสามสี่คนเนาะ มันก็หลายไร่พอสมควรอยู่พี่น้อง ว่ามันทั้งเบิดมันสามสี่สวน แล้วนี่ก็จักหน่อยก็สิได้ไปหว่านข้าว บัดนี้ลงนาหว่านข้าว หลายเวียกงานนะพี่น้องเอ้ย มันยังบ่ยอเลยติ มันยังบ่ยอแล้ว ยังขวดอยู่บ่อนเก่าแล้วเลย ขวดต้นมันหมู่ฮักนางงามเพิ่น ก็เสื้อขาดตัวนี้จักกันได้สิถิ่ม ขาดจะเป็นปุ๋ยแล้ว
ยังใช้ได้อยู่พี่น้อง
เก็บใส่แล้วพี่น้อง เพราะเฮาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องใส่เสื้อเก่า ใส่เสื้อใหม่ไปเรื่อยๆก็บ่ไหวแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีคุณทรัพย์ซื้อ
บ่ได้อันนั้นเอาออกมาใส่
เงินสิใช้ก็บ่มีตอนเบิ่งนี้ก็ได้
เอาไว้ใส่ไปเวียกพี่น้อง
ใส่ยามไปบุญไปศีลไปเวียกไปงานเสื้อใหม่กันเนาะพี่น้อง จากไปกับร่างงาม ใจคิดถึงสาวเรา คิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย กับสักกับสิฟ้าวยาเก่าซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า จะได้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีเด้อค่ะ ขอให้สุขี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อ